ข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมารยาททนายความ พ.ศ. 2529 ข้อ 4 ทนายความผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับข้อใดข้อหนึ่งดังจะกล่าวต่อไปนี้ ให้ถือว่าทนายความผู้นั้นประพฤติผิดมารยาททนายความ หมวด 2 มารยาทต่อศาลและในศาล ข้อ 6 ไม่เคารพยำเกรงอำนาจศาลหรือดูหมิ่นศาลหรือผู้พิพากษาในศาลหรือนอกศาล ข้อ 7 กล่าวความหรือทำเอกสารหรือหลักฐานเท็จ หรือใช้กลอุบายให้ศาลหลง หรือกระทำการใดเพื่อทราบคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลที่ยังไม่เปิดเผย ข้อ 8 สมรู้เป็นใจทำพยานหลักฐานเท็จ เสี้ยมสอนให้พยานเบิกความเท็จ หรือสัญญาจะให้สินบนแก่เจ้าพนักงาน หรือสมรู้จะให้สินบน หมวด 3 มารยาทต่อตัวความ ข้อ 10 ใช้อุบายดังจะกล่าวต่อไปนี้ เพื่อให้ผู้ใดมอบคดีให้ว่าต่างหรือแก้ต่าง อนุ 1 หลอกลวงว่าคดีจะชนะเมื่อตนรู้แก่ใจว่าจะแพ้ อนุ 2 อ้างตนว่ามีความรู้มากกว่าทนายคนอื่น อนุ 3 อวดอ้างว่าเกี่ยวเป็นสมัครพรรคพวก รู้จักคุ้นเคยกับผู้ใด ทำให้เขาได้รับผลเป็นพิเศษ ข้อ 12 กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งดังจะกล่าวต่อไปนี้ อันอาจทำให้เสียประโยชน์ของลูกความ อนุ 1 จงใจขาดนัดหรือทอดทิ้งคดี อนุ 2 จงใจละเว้นหน้าที่ที่ควรกระทำอันเกี่ยวแก่การดำเนินคดีแห่งลูกความของตน หรือปิดบังข้อความที่ควรแจ้งให้ลูกความทราบ ข้อ 15 กระทำการอันใดอันเป็นการฉ้อโกง ยักยอก หรือตบัดสินลูกความ หรือครอบครองหรือหน่วงเหนี่ยวเงินหรือทรัพย์สินของลูกความที่ตนได้รับมาโดยหน้าที่อันเกี่ยวข้องไว้นานเกินกว่าเหตุ โดยมิได้รับความยินยอมจากลูกความ เว้นแต่จะมีเหตุอันสมควร หมวด 4 มารยาทต่อทนายความด้วยกัน ข้อ 17 ประกาศโฆษณาหรือยอมให้ผู้อื่นประกาศโฆษณาใดๆ ดังต่อไปนี้ อนุ 1 อัตราว่าจ้างว่าความ หรือแจ้งว่าไม่เรียกร้องค่าจ้างว่าความ ข้อ 18 ประกอบอาชีพดำเนินธุรกิจหรือประพฤติตนอันเป็นการฝ่าฝืนต่อศีลธรรมอันดี หรือเป็นการเสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีและเกียรติคุณของทนายความ การตอบฝ่าฝืนข้อใดก็ตามต้องตอบข้อ 4 และข้อ 18 เสมอ เช่น การกระทำของทนายความเป็นการหน่วงเหนี่ยวทรัพย์สินของลูกความโดยไม่ได้รับความยินยอมจากลูกความ อันเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับมารยาททนายความหมวด 3 ข้อ 15 ย่อมถือว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำฝ่าฝืนต่อศีลธรรมอันดี และเป็นการเสื่อมเสียศักดิ์ศรีเกียรติคุณของทนายความ ข้อบังคับมารยาททนายความหมวด 4 ข้อ 18 อีกด้วย การกระทำที่ฝ่าฝืนข้อบังคับมรรยาททนายความหมวด 3 ข้อ 15 และหมวด 4 ข้อ 18 จึงเป็นการประพฤติผิดมรรยาททนายความ ตามข้อบังคับมรรยาททนายความข้อ 4